สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ น้องหอมก็มาคั่วเกาลัดนะทุกคน คั่วเสร็จแล้วแหละ เพิ่งเสร็จเหมือนกันเนี่ย ร้อนนะคะทุกคน ใครอยากจะกินเกาลัดสามารถสั่งได้เลยนะทุกคน น้องหอมจะมาคั่วสดแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ จะมาคั่วสดใหม่แบบนี้แล้วก็จะจัดส่งให้เลยนะคะ ถ้าหากว่ามันเย็นนะ จะให้ส่งตอนร้อนๆก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นแต่ไอน้ำหมดนะ ตอนนี้คือร้อน นี่นะทุกคน อยากกินเกาลัดก็สั่งมา สั่งมา สั่งเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำไปเร่ขายกัน ใครอยากกินเกาลัดกดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ตามรูปข้างบนนี้เลยนะคะ เบอร์นี้เลยนะทุกคน สั่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่